หมูขายควายมาให้ค่ารถแม่น้องไข่มุกมากรุงเทพนี่ทุกคนจ้า ความว่าอยากให้ลูกมาไทย อยากให้มาหาเงินหาคำ หวังว่าชีวิตมันสิดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ กว่าจะมาเมืองไทยได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกคน ต้องติดคุก ไปนอนคุกอยู่ 2 คืน ต้องหนีข้ามน้ำ ลักลอบเข้ามาครั้งแรกนะทุกคน กว่าที่แบบแม่น้องไข่มุกสิได้มาถึงจุดนี้ได้นะ เข้ามาต้อง สมัยก่อนต้องแบบว่าหลบหนีเข้าเมืองมาสามรอบกว่าจะถึงกรุงเทพนะทุกคน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ณ ตอนนั้นน่ะ แบบเด็กน้อยอายุ 16 ปี เฮียนจบ ม.3 อยากมาไทย เพราะว่าอยู่ทางบ้านแม่น้องไข่มุกหั้นกะยากจนเนาะ กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะ มื้อนี้ก็มาเข้าสู่ทางช่องแม่น้องไข่มุกมะลิคือเก่า ก่อนที่สิไปเล่ากะฝากผู้ที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องไข่มุกมะลิแหน่เด้อจ้า กว่าที่สิได้มา เข้ามาเมืองไทยได้ครั้งแรกนะทุกคน แม่น้องไข่มุกอะ ต้องไปนอนอยู่ป่าหนึ่งคืน ต้องไปนอนอยู่ป่าหนึ่งคืน โดนตำรวจไล่ยิง แล้วกะมาเที่ยวสอง มาเที่ยวสองกะคือได้ถูกจับ ได้ไปนอนอยู่คุกอีก 2 คืน มาทางช่องเม็กนะทุกคน ตั้งแต่สมัยแบบ 10 กว่าปีคืนหลังอะ ไปนอนอยู่ในคุก 2 คืน แล้วต่อมาครั้งที่ 3 หนีมาทางอีกทางหนึ่ง ทางสะหวันนะเขต ครั้งสุดท้ายถึงได้มาถึงกรุงเทพนะ ครั้งที่ 3 ก็ย้อนว่าความทุกข์ความยากลำบากนี่แหละเนาะจ้าทุกคนจ้า แม่น้องไข่มุกอะ อายุ 16 ปี มากรุงเทพครั้งแรก มื้อนี้ก็สิมาเล่าให้ฟังเนาะจ้า ความว่าทุกข์ยากลำบากส่ำใด แบบว่าออกโฮงเฮียนมา แล้วก็แบบเฮียนจบแค่แบบ ม.3 ก็บ่จบเนาะ แม่น้องไข่มุกอะ เอื้อยเพิ่นมาไทย เอื้อยแต่สมัยก่อนนะ สมัยก่อนก็ยังบ่ทันได้มีอันนี้เนาะ ก็ยังแบบว่าเป็นต่างด้าวแบบหนีเข้าเมืองมาเนาะ เพิ่นมาก่อน ลูกเอื้อยลูกน้องกันนี่แหละ แล้วบัดทีนี้เพิ่นมาก่อนก็เลยว่า อยากให้แม่ของแม่น้องไข่มุกหั้นกะ อยากให้มาหาเงินอยู่ไทยเนาะ ว่าอยู่ไทยกะเงินเพิ่นกะสูง สมัยนั้นครอบครัวกะทุกข์ยากลำบากแฮงเนาะ เพราะว่า กะเอื้อยน้องกะหลายคนแหน่จั่งซี้นะ ก็เลยแบบว่าน้องก็เข้าโรงเรียนแหน่หลายคน ก็เลยเจ้าของเป็นเอื้อย เจ้าของเป็นเอื้อยหมู่ก็เลยต้องแบบว่าเสียสละเนาะ เสียสละก็ให้น้องเข้าโรงเรียน ก็เลยแบบว่าได้ออกโรงเรียนมา ออกโรงเรียนมาแล้วก็ครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกคือมากับหมู่ มากับหมู่อีกคนหนึ่งที่แม่น้องไข่มุกลงคลิปไปวันก่อน ที่ว่าเจ้านายเพิ่นให้เงิน 300,000 นะทุกคน หั้นแหละ เสี่ยว เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงที่แบบว่าหนีมาไทยนำกันครั้งแรกเลยเนาะ ครั้งแรกก็คือมาอุบล มาทางช่องเม็กหั้นแหละทุกคน สมัยนั้นบ่ทันได้มีด่านเด้ ยังแบบว่าบ่ทันได้มีด่านแบบ ตม. ใหญ่คือแนวนี้เนาะ เป็นด่านแบบว่าไม้กั้นแบบน้อยๆ จั่งซี้นะ คนสามารถข้ามไปมาได้ สมัยก่อนอยู่หม่องช่องเม็กอะ มันบ่ได้แบบว่า มันบ่ได้แบบเป็นด่านใหญ่คือแนวนี้เนาะ สมัยก่อนแบบมันเป็น มีแต่ป่า มีแต่หยัง กกไม้หลาย ร่มรื่น สมัยก่อนน่ะ มันบ่ได้เป็นแบบนี้เนาะทุกคนจ๋า บัดนี้ข้ามมาหั้นก็สิมีนายหน้าเนาะ สมัยนั้น สมัยนั้นมีนายหน้า มีนายหน้ามาฮับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทุกคนเอ้ย ตำรวจตั้งด่าน ตำรวจไล่ โดยความที่ว่า อันนี้หั้น ตำรวจไล่แล้ว เขาบอกให้หยุด หยุด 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 ตำรวจว่า แม่น้องไข่มุกหั้นก็พา เขาก็จอดมอเตอร์ไซค์เนาะ เขา อันผู้ที่พาไปอะ พอเขานัดมาฮับมาแล้วก็ ตำรวจมาไล่ ไล่แล้วก็แบบว่าให้หยุดหั้นนะ บัดนี้เขาก็ยิงปืนใส่แหมทุกคน ยิงปืนแบบขู่อิหยังหั้นแหละ เขาก็เลยจอด จอดแล้วบัดทีนี้แม่น้องไข่มุกกับหมู่อะ ก็เลยหนีตายลงไปข้างทางทุกคนจ๋า แล่นเข้าไปในป่าข้างทาง คืนนั้นก็เลยได้นอนป่าคืนหนึ่ง ช่วงนั้นเป็นเดือน ประมาณเดือนธันวานี่แหละทุกคน มันก็หนาวแฮงเนาะ สมัยก่อนนะ หนาว หนาว แม่น้องไข่มุกอะ กับหมู่หั้น พากันนอนอยู่ในป่า ก็ไปส้นอยู่กกบกบักใหญ่ๆ กลางคืนก็ได้ยินเสียงนกฮ้อง เสียงหมาหอน แล้วก็ได้เห็นแต่แสงไฟเขาแบบปาบแบบปาบอยู่ข้างนั้น อยู่ทางข้างแถวนะคะ พวกแม่น้องไข่มุกหั้นก็พากันแบบว่าไปลี้อยู่ในโกนไม้อยู่ในอันนั้นหั้น ยามกลางคืนหั้นทุกคน คิดเบิ่งว่าเด็กน้อยตั้งแต่เกิดมา แม่น้องไข่มุกหั้นบ่เคยไปทางใดเด้ทุกคน บ่เคยออกจากห่างพ่อห่างแม่ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่แบบว่าได้ไปอยู่ข้างนอก ได้ตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ มาไทย และบังเอิญว่าถูกไล่ยิง เกือบเอาชีวิตบ่รอดทุกคนจ้า เข้าไปนอนในอันนั้นโกนไม้หั้นก็มีคนมาเยื้องไฟหา หรือว่าคนที่เป็นนายหน้ามานำหาหรือจั่งใดก็บ่รู้นะทุกคน หมู่ของแม่น้องไข่มุกหั้นไห้ ไห้ ไห้สะอึกสะเอื้อน แต่ก็แบบว่าไห้ก็ยังกั้นเสียงไว้ ย้านเขาเจ้าได้ยิน จักแม่นโจรจักแม่นอิหยังเนาะ เพราะว่าก็ข้ามมาฝั่งไทยเด้ทุกคน ก็บ่ฮู้ว่าเป็นคนดีคนฮ้ายเนาะ กลางคืนเดิกเที่ยงคืนก็หมาหอน นกที่อันนั้นมันก็ฮ้อง นกกดบ่ เขาเอิ้นนกอิสัง ที่มันฮ้องแบบเป็นตาย้านเป็นตาย้านนะ หมู่แม่น้องไข่มุกหั้นก็ไห้ ไห้แท้ไห้ว่าเด้ทุกคน บัดทีนี้ก็สรุปคืนนั้นก็นอนอยู่ในป่าสองคน ก็หนาว พากันหนาว มีสิ้นอยู่ผืนหนึ่ง ก็พากันเข้าไปนอนตุ้มขดอยู่ในสิ้นนะ สองคนนะ คิดเบิ่งทุกคนว่าความลำบาก เว้ามาแล้วก็น้ำตาสิไหล เข้าไปนอน เด็กน้อยที่แบบว่าบ่เคยจากพ่อจากแม่เนาะ แล้วก็แบบว่าถืกเหตุการณ์ เจอเหตุการณ์แบบนี้นะทุกคนจ๋า ไปนอนอยู่ในป่ากลางเดิก กลางป่า สองคน บัดทีนี้พอตื่นมื้อเช้ามาเนาะ ตื่นมื้อเช้ามาก็บัดทีนี้ก็พากันย่างออกมาแต่ป่าหั้น ก็คนเขาก็มีมาตะลงตลาดหลายเนาะ สมัยก่อนตลาดช่องเม็กนั่นทุกคนจ๋า ยามมื้อเช้าก็พากันย่างออกมา ก็เลยไปลัดรถมอเตอร์ไซค์เขา ลัดรถมอเตอร์ไซค์เขาที่เขาสิมาตลาดอะ ก็เลยบอกเขาว่า ไปส่งข้อยแหน่อยู่ในอันนั้น หม่องตลาดหม่องนี้นี่ เดี๋ยวข้อยสิให้เงินผู้ละ 100 ว่ะ ตอนนั้นมีเงินกันอยู่คนละ 300 ทุกคน มากรุงเทพฯมีเงินติดโตมาแค่ 300 บาท ก็ให้เขาก็ คนเขาก็ใจดีเนาะ คนนั้นก็ดี ต้องขอขอบใจป้าคนนั้นเด้อ ที่แบบว่า <laughs> ฮับมาแล้วก็เขาก็พอดีมาฮอดหม่องสีอันนั้นนะ หม่องตลาดหั้นมันก็มีด่านเนาะ มีด่านตำรวจ เขาก็เลยจอดให้ลง เพราะว่าเขาตรวจเด้ เพราะว่ามันเป็นใกล้ชายแดนเนาะ เขาก็ตรวจ ย้านว่าแบบว่าพวกต่างดงต่างด้าวอิหยังนี่แหละ เขาก็จอดให้ลง ก็เลยลงย่างลัดหม่องป่าหม่องหั้นไปอีก ก็เลยไปพ้อตลาด บาดนี้ก็ไป อันนั้นไคแน่ตั้งแต่เอื้อยของหมู่อะ เขาเจ้าอยู่ใน มาเฮ็ดงานอยู่ในหม่องช่องเม็กหั้นแหละ ก็เลยขอโทรหาลุงเนาะ สมัยก่อนแม่น้องไข่มุกอะ แม่ของแม่น้องไข่มุกอะ ก็บ่ทันได้มีโทรศัพท์อยู่ในบ้านน่ะ มีโทรศัพท์อยู่ประมาณสองเครื่องเบิดในหมู่บ้านสมัยก่อนนะทุกคนจ้า ก็โทรหาลาว ก็ให้ลาวมาฮับจั่งซี้นะ ให้ลาวมาฮับ ก็คือครั้งแรกผ่านไป ครั้งแรกผ่านไปอีก ผ่านมาอีกประมาณ 2 ทิตย์ ก็เหตุการณ์โตนี้คือไปนอนในป่าเนาะทุกคน ไปนอนในป่า เหตุการณ์โตนี้ผ่านไป บัดพอมาเหตุการณ์ที่สองอีก ผ่านมาอีก 2-3 อาทิตย์ เอื้อยเมือจากกรุงเทพบัดนี้ เอื้อยเมือจากกรุงเทพ บัดทีนี้ก็เลยว่า เอื้อยลูกป้าลูกน้องกันเนาะ ก็เลยว่าขึ้นมา บัดนี้ตัดสินใจขึ้นมาใหม่ รอบที่สอง รอบที่สองนี่คือขึ้นมากับเอื้อยทุกคน ขึ้นมากับเอื้อยก็ขึ้นมาทางช่องเม็กอีก ขึ้นมาทางช่องเม็กอีก ก็คือแบบว่า ก็ถูกจับอีก ถูกจับคราวนี้ได้ไปนอนอยู่คุก 2 คืนเด้ทุกคน <laughs> โอ้ย เว้ามาชีวิตรันทดแฮง จักสิหัวจักสิไห้เนาะทุกคนจ๋า แบบว่าได้ไปนอนอันนั้นอยู่ในคุกเนาะ กันก็ว่าเขาสิอันนั้น สงสัยมีตำรวจ มีคนแจ้งตำรวจมาเนาะทุกคน เพราะว่าคนสิขึ้นมา หนีขึ้นมาหั้นก็หลายเนาะ สมัยก่อน เขาก็มาหาไปไว้บ้านเขา ไว้บ้านเขา แล้วบัดทีนี้ก็คนก็หลายเนาะ มันก็เสียงดังอิหยังซี้ สงสัยข้างบ้านน่ะเขาหมั่นไส้ เขาก็เลยแจ้งตำรวจมาจับ แจ้งตำรวจมาจับ บัดทีนี้ก็เขาก็เอาไปเข้าคุก เอาไปเข้าคุกก็เกิดมาก็บ่เคยว่าได้เข้าคุกจักเทื่อเนาะทุกคน ตั้งแต่เกิดมาแต่ท้องพ่อท้องแม่ เข้าคุกแล้วก็ เอื้อยก็ โตสิไห้โตก็ไห้เด้อ บ่จักพากันไห้กอดกัน ยังว่า อันนั้นพ่อแม่เอื้อยน้องของอันนั้นเขา คนก็มีแต่คนลาวเนาะ ลักลอบเข้ามา 50-60 คนพู้นเด้ทุกคน เต็มเฮือน เขาก็เอารถ อันนั้น คันรถบักใหญ่ๆ เหมือนคล้ายๆ กับรถแบบว่าบรรทุกพู้นแหละ มาเอาคนไปอะ พากันไปเข้าคุก 2 คืน ไปนอนอยู่ในคุกกะเนาะ ห้องนงห้องน้ำกะ ด้วยความที่ว่าบ่จักทีปจักแดนสมัยก่อนเนาะ กะไปเข้ากะอิหยังหั้นแหละ กะแค่แน่ แต่ว่าเอื้อยเพิ่นกะดีเนาะ เอื้อยลูกป้าลูกลุงนี่มานำเพิ่นกะซื้อข้าวซื้อหยังให้กิน บาดนี้ก็ทำเรื่องพิมพ์ลายนิ้วหมอกนิ้วมืออิหยังกันนะ บัดทีนี้ตำรวจเพิ่นก็เลยส่งกลับเนาะ บัดนี้ หลังจากที่แบบว่า หลังจากที่นอนอยู่คุก 2 คืนเนาะ เพิ่นก็เอาเข้ามาพี้เด้ อยู่ในเมืองอุบลพี้เด้ อยู่ในคุก อยู่ในอันนี้พี้ ได้ยินตอนนั้นนะ ก็บ่ฮู้คือกัน บ่จักทีป เพราะว่าเกิดมาก็บ่เคยไปทางใดจักเทื่อ ก็นี่แหละ สิมา คิดว่าสิมาไทยนี่แหละทุกคน ไปนอนคุก 2 คืน บัดทีนี้พิมพ์ลายนิ้วมือโน่นนี่นั่น เขาก็ทำเรื่องส่งโตกลับ บัดทีนี้ส่งโตกลับก็กลับมาบ้านอีกทุกคน กลับมาบ้านอีกทิดหนึ่ง ได้อีกประมาณทิดหนึ่ง มาลักลอบมาอีก ครั้งที่สาม ลักลอบมาอีกครั้งที่สาม บัดทีนี้มาทางเหนือ ทางสะหวัน บัดนี้มากับเอื้อยกับอ้ายที่ฮู้จักเนาะ บาดทีนี้มาก็ได้ไปนอนอยู่เถียงนาเขาทุกคน มาก็ 3 มื้อจั่งได้ฮอดกรุงเทพ 2 มื้อ 3 มื้อเด้ทุกคน เอาแบบว่าเขามาฮับเป็นทีละทอดทอดหั้นนะ แบบว่า นี่มื้อนี้ไปอยู่หม่องนี้นะ ข้ามมาแล้วต้องมานอนอยู่เฮือนหลังนี้ก่อนจั่งซี้ มาอยู่บ้านนี้ก่อน แล้วก็กลางคืน เพราะว่าเขาสิขนย้ายตอนกลางคืนเนาะทุกคน โอ้ย เกือบสะมัวบ่ได้มาอีกครั้งที่สามหั้นก็ได้ คนรถว่า รถเต็ม รถเต็ม บัดทีนี้ก็ยังแต่แม่น้องไข่มุกกับเอื้อยเนาะ สองคน ว่า โอ้ย สองคนนี่บ่ได้ไปดอก สะมัวเกือบบ่ได้มาไทยทุกคนจ้า บาดทีนี้บ่ได้มาดอกสองคนนี่ ก็เลยไปขอร้องเขา อันนั้นต้องท่าเที่ยวใหม่เด้ รถมันเต็ม เขาว่าจั่งซี้นะ ก็ไปขอร้องเขาว่า ขอไปนำแหน่ หยังซี้นะ กว่าสิได้มาไทยกะทุกคนเอ้ย รอดล้มรอดตายหยังว่า กลางคืนหั้นกะสะกายามอันนี้หั้น ฟ้าวแล่นหั้นจนเกิบเหี่ย ความแบบว่าความฟ้าวหั้น จนเกิบเหี่ย จนบ่ได้ใส่เกิบข้างหนึ่ง คนก็หลายเนาะ ต้องแบบว่าแข่งกันจั่งซี้นะทุกคนจ้า กว่าสิได้มา แบบว่า กว่าสิได้มาฮอดไทยเนาะ 3 คืนไปนอนอยู่บ้านเขาเจ้าหั้น เพื่อเขาสิส่ง คันถ้าเกิดสมัยก่อนนะ ถ้าเกิดว่าขึ้นมาไทยแล้วแบบว่าคันคนเขาบ่เต็มเที่ยวเขาอะ รถเหมาอะ เขาสิบ่ขน เขาสิบ่ส่งเด้ทุกคน สมัยก่อน 10 กว่าปีที่แล้วนะจ๊ะ แต่สมัยนี้กะน่าสิบ่มีแล้วแหละทุกคน <laughs> เพราะว่าส่วนมากก็มาถูกกฎหมายเบิดแล้ว นั่นแหละ มาจน 3 มื้อจั่งได้ฮอดกรุงเทพทุกคนเอ้ย มาฮอดหัวลำโพง เอื้อยอยู่หัวลำโพง สมัยก่อนเอื้อยลูกป้าอยู่หัวลำโพง จั่งได้ว่า โอ้ย ปลอดภัยเด้อบาดนี้ สมัยก่อนนะ คิดเบิ่ง ขนาดว่าเงินเฟ้อยัง เอ้ย บ่แม่นอันนี้สิ สมัยก่อนนะ เกิดมาก็บ่เคยเห็นเงินบาทจักเทื่อเนาะ กะหากะมา ได้มาเห็นนี่เมืองไทยนี่ โอ้ย มันคือเจริญคักแท้ประเทศไทยนี่นะ แบบว่า โอ้โห แปลกหูแปลกตา จากที่แบบเด็กบ้านนอกเกิดมาบ่เคยเข้าในเมือง แม้แต่ในเมืองปากเซก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อเด้ทุกคน อันนี้มาฮอดกรุงเทพ ป๊าด อันนี้บ่บ้านเขาเมืองเขา สมเขาว่าเป็นแบบว่าเห็นแต่ในหนังเนาะทุกคนจ้า แบบว่าอันนั้นมีแต่ตึก มีแต่ถนนหนทางโน่นนี่นั่นอิหยังซี้ สะพงสะพานจั่งซี้นะ ตื่นเต้นดีใจได้มาฮอดเมืองไทยเด้กะ ครั้งแรกของแม่น้องไข่มุกที่ได้มาเมืองไทยคืออายุ 16 ปีเด้ทุกคน มาขายแรงงานอยู่ฝั่งไทยอายุ 16 ปี จากที่แบบว่าเกิดมาตั้งแต่เกิดมาอดีอลอเด้อทุกคน บ่เคยห่างพ่อห่างแม่ มาฮอดแล้วก็ไห้ คิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่เด้ทุกคน คิดฮอดบ้านอยากเมือ คิดในใจว่า โอ้ย ข้อยสิเฮ็ดงานให้เขาได้บ่เด้ ข้อยสิมาคิดฮอดพ่อฮอดแม่ข้อยแท้เด้ แต่ก็ด้วยความที่ว่าความทุกข์ยากลำบาก มันต้องสู้อะเนาะทุกคนจ้า แล้วก็ได้ตัดสินใจมานี่ก็คือแบบ เฮาก็ต้องแบบว่าสู้จนแบบว่า นาทีแบบ ถ้าสิเมือนี่ ค่ารถนี่ ค่ารถก็เอาเป็น บ่ได้เป็นหนี้เขามานะทุกคน แม่หั้นขายหมู ขายควาย มาให้ค่ารถเขาหั้น สมัยก่อนเงิน 3,500 4,000 มันบ่แม่นน้อยๆ เด้ทุกคน อยู่บ้านก็บ่ได้มีรายได้อิหยัง จนแบบว่าขายทุกคนจ้า นั่นแหละ สุด เพราะว่าก็ได้มาฮอดเมืองไทยอย่างปลอดภัยในครั้งที่ 3 เนาะจ้ะ เดี๋ยวสิมี EP หน้าว่า มาทำงานครั้งแรกแม่น้องไข่มุกได้เงินเดือนเท่าใดนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้ะ จั่งใดก็คนที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้แม่น้องไข่มุกมะลิแหน่ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเล่าว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่นะทุกคน ฝากติดตามด้วยเด้อ บ๊ายบาย